หนึ่งขวบค่ะ แต่ก็น่ารักนะกำลังเริ่มพูดได้เลย ประเด็นคือชอบท้าทายคุณพ่อคุณแม่สิ ไม่ทำตามในสิ่งที่บอกแล้วจ้ะแม่บอกซ้ายหนุนลูกหันหลัง แม่บอกหน้านี่ลูกหันขวา เด็กหนึ่งขวบนะคะ ตอนเขาเบบีใช่ไหมเขาอยากได้อะไรเราอุ้มกอดบอกรักให้เขาอย่างสม่ำเสมอเลยใช่ไหมพอเขาโตขึ้นกับพละกำลังเขาเริ่มแบบว่ามีมาละกล้ามเนื้อเขาเริ่มแข็งแรงและอยากลองแล้วว่าอะไรที่เขาสามารถทำได้อะไรที่เขาสามารถทำไม่ได้นะ ทีนี้พอการลองของเขาอะค่ะ ก็คือการที่ปฏิเสธสิ่งที่เขาเคยทำได้ เขาอยากจะไปมากกว่านั้น เรามักจะเสนอสิ่งที่แบบว่าทำแค่นี้พออันนี้พอแม่บอกว่าอย่าลินน้ำเองก็จะลินน้ำเองนะคะ รู้แล้วว่าคำสั่งอย่าหยุดห้ามมันไม่ได้ผลก็ไม่ต้องใช้นะคะ ออดๆนะคะ เนื่องจากว่าหนึ่งเด็กกำลังสร้างตัวตนค่ะสองค่ะ การประมวลผลคลังคำศัพท์เด็กยังน้อย เขาจะเป็นประโยคบอกเล่ามาก่อน ประโยคปฏิเสธมาทีหลัง เมื่อใดก็ตามที่เราบอกว่าอย่าวิ่งนะคะ ภาพในหัวเขาจะออกมาวิ่งก่อน แล้วค่อยอย่าทีหลัง มันก็เลยกลายเป็นพอพูดปุ๊บทำปั๊บเลยนะ ดูเหมือนลูกท้าทายด้วยนะคะ ก็งดเซตคำสั่งอย่าหยุดห้ามค่ะ บอกในสิ่งที่เราต้องการให้เขาทำ เดินดีๆ ลูกอะไรแบบนี้นะคะ แต่เราจะไม่บอกว่าอย่ายืนบนเก้าอี้อ่ะเปลี่ยนเป็นนั่งลงนะคะ นั่งลงให้เรียบร้อยก้นติดเก้าอี้ค่ะ และอันที่สองค่ะ คือการเข้าใจค่ะ ว่าเขากำลังสร้างตัวตนค่ะ และบอกในสิ่งที่เขาสามารถทำได้และปลอดภัยค่ะ ติดตามคลิปดีๆนะคะ กับเทคนิคดีๆ กับคุณนัทได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ